Loligoth Me สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาอยู่ในช่วง Tips Tricks and Cheats กันนะคะ เรามาดูเคล็ดลับเทคนิคและกลโกงในการเล่นเกม The Sims กันดีกว่า หลังจากคุณแม่มาลีและเดียวาวย้ายบ้านมาอยู่บ้านหลังใหญ่แล้ว แต่ดูสิคะ บ้านมันช่างธรรมดาจริงๆ ไม่สมกับศักดิ์ศรีคุณแม่เลย วันนี้พี่ใหม่จังจะพาน้องๆ มาดูวิธีการซื้อของที่ซ่อนอยู่กันนะคะ ก่อนอื่นเข้าไปในโหมดซื้อของ กด Ctrl Shift C เหมือนเดิมค่ะ จะมีแถบสีขาวขึ้นมา ให้พิมพ์ bb.showhiddenobjects bb.showhiddenobjects ค่ะ เดี๋ยวจะใส่สูตรไว้ที่คำอธิบายนะคะ หลังจากนั้นกด Enter แล้วพิมพ์ Search หาสิ่งของ ใช้คำว่า debug D E B U G แค่นี้สิ่งของที่ซ่อนอยู่ก็จะโชว์ออกมานะคะ มีหลาย ๆ อย่างเลยที่น่าสนใจ บางอย่างก็ใช้ได้ บางอย่างก็ใช้ไม่ได้ แต่สามารถใช้ประดับฉากได้ค่ะ ถ้วยชาม อาหาร เครื่องครัว ผลไม้ มีเด็กหน้าผีๆด้วย แต่ของที่น่าจะเหมาะกับบ้านของคุณแม่ของเรา ก็คือสิ่งนี้ค่ะ ต้นไม้วิเศษนี่ เหมาะกับนางฟ้าเมเลฟิเซนต์ที่สุด แถมถ้ำอีกถ้ำหนึ่ง ถ้ามีที่ก็สามารถลงบ่อไว้ตกปลาได้อีกด้วย แต่หลังนี้ที่ไม่พอซะละ ต้นไม้ต่างๆก็มีนะคะ แต่อาจต้องรดน้ำตามซะหน่อย แต่ที่น้องๆจะต้องชอบใจก็คือต้นนี้ค่ะ ต้นวัว ชอบใจใช่ไหมล่ะ ถ้าเลื่อนขึ้นด้านบนก็จะเจอกับพวกเพชรพลอยต่างๆ สามารถนำมาตกแต่งบ้านได้สบายๆเลย น้องๆลองใช้สูตรแล้วเข้าไปเลือกดูนะคะ ว่ามีอะไรที่พอจะเอามาตกแต่งบ้านได้บ้าง อย่าลืมกดติดตามช่อง Loligoth Me เพื่อรับชมทิปและทริคในการเล่นเกม The Sims พร้อมซีรีส์สนุกๆจากช่องของเรานะคะ